ใน EP นี้นะครับผมจะแนะนำ 5 ไมโครโฟนที่จะเอามาใช้กับคอมพิวเตอร์ของเรา เป็นตัวที่ราคาคุ้มค่ามากๆนะครับเพราะว่าอยู่ใน range ราคาเพียงแค่ 1,000 ถึง 2,000 บาท วันนี้เนี่ยผมรวบรวมมาให้แล้วจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับเป็นเจ้าตัวไมโครโฟน Fantech Leviosa MCX01 ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นไมโครโฟนจากแบรนด์ Gaming Gear ราคา budget น่ารักอย่าง Fantech นะครับที่ออกแบบมาใช้งานกับเกมเมอร์โดยเฉพาะเลย พร้อมกับปุ่มปรับตั้งค่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น gain แล้วก็ Echo ให้เราสามารถปรับเลือกใช้ได้อิสระเลยครับรวมถึงไฟ RGB เนี่ยภายในที่มีความสวยงาม สามารถเชื่อมต่อด้วยสาย Type A to Type B สามารถเริ่มต้นการบันทึกเสียงได้ทันทีนะครับเรียกว่า plug and play เลยโดยที่เราไม่ต้องลง driver ใดๆทั้งสิ้นเลย นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีช่องต่อหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรสำหรับมอนิเตอร์เสียงที่บันทึกได้แบบเรียลไทม์ช่วยเพิ่มความสะดวกในการทำงาน และรวมถึงลดอุปกรณ์ต่อพ่วงและรวบรัดขั้นตอนในการทำงานได้เป็นอย่างดีเลย ส่วนด้านของคุณภาพเสียงอยู่ในระดับที่เรียกว่าดีมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับไมค์ในช่วงราคา 1,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับเรียกว่าเสียงมีความอิ่มนะครับหนาแล้วก็มวลแน่นฟังมีมิติมีน้ำหนักให้รายละเอียดที่ชัดเจน แล้วก็ยังมีการรับเสียงที่กว้างมันจึงเก็บเสียงต่างๆ ได้ดีและก็ครบทั้งหมดเลย ส่วนราคาของเจ้าตัว Fantech Leviosa MCX01 ตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ราคา 1,290 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหเรียกว่าราคาดีมากๆเลยนะครับสำหรับการหาซื้อไมค์คอนเดนเซอร์ราคาประหยัดต่อมาตัวที่ 2 เป็นเจ้าตัวไมโครโฟน Signo MP705 ก็เรียกว่าตัวนี้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจจากแบรนด์ Signo เลยเป็นไมโครโฟนที่คุณภาพที่ค่อนข้างดีเลย มาพร้อมกับขาตั้งไมค์แบบครบเซตเลยเป็นคอนเดนเซอร์จุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยคือการสามารถปรับการรับเสียงได้ 2 รูปแบบก็คือแบบ cardioid แล้วก็ omnidirectional การปรับ 2 แบบนี้นะครับให้มาตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากเอาไปทำงานต่างๆ ที่แตกต่างกัน ส่วนด้านการเชื่อมต่อนะครับเป็นการใช้สาย USB Type C เพียงเส้นเดียวเลยนะครับที่ความยาว 2 เมตรเนาะที่เขาให้มาในกล่องนะครับก็สามารถใช้งานได้แบบ plug and play เลย ส่วนด้านของคุณภาพเสียงมีความละเอียดในระดับสตูดิโอถึง 16 บิต 48 กิโลเฮิรตซ์เลยหรือว่าบันทึกเสียงได้คมชัดเสียงเคลียร์ใสสะอาด พร้อมกับช่วงรับความถี่ที่กว้างนะครับทำให้รับเสียงได้ครบทุกรายละเอียดเลย ก็เรียกว่าราคาเนี่ยน่ารักสุดๆเลยนะครับอยู่ที่ 1,190 บาทเท่านั้น เรามาถึงไมโครโฟนตัวที่ 3 นะครับก็คือเจ้าตัวแบรนด์ Razer Seiren Mini ตัวนี้นะครับมีให้เลือกถึง 3 สีกันเลยทีเดียวนะก็คือสีขาว สีดำ แล้วก็สีชมพู และมีจุดเด่นที่ความเล็กกระทัดรัดนะครับพร้อมกับดีไซน์ที่สวยงาม เหมาะกับการใช้งานในระดับเริ่มต้นนะครับหรือว่าผู้ที่ต้องการเริ่มเข้าสู่วงการ live stream นะครับเพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเซ็ตอุปกรณ์อะไรมากมาย ส่วนการเชื่อมต่อนะครับเจ้าตัวไมโครโฟน Razer Seiren Mini ตัวนี้นะครับมีจุดเด่นที่เรียบง่ายในการใช้งานนะครับเพราะว่าเพียงแค่เชื่อมต่อไมค์เข้าคอมพิวเตอร์ด้วยสาย USB เส้นเดียวเนี่ยก็พร้อมสำหรับการใช้งานเรียกว่า plug and play สุดๆเลยส่วนสายที่เขาให้มานะครับก็จะเป็น micro USB to Type A นะครับความยาวที่ 1.8 เมตร Razer Seiren Mini ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับวัสดุและงานประกอบคุณภาพสูงเรียกว่าตัวแคปซูลนะครับขาไมค์แล้วก็ฐานไมค์เนี่ยทำออกมาจากพลาสติกผิวเรียบเนื้อดีนะครับหัวไมค์เป็นตะแกรงอลูมิเนียมนะครับโดยรวมเนี่ยมีความเรียบร้อยและก็เนียบส่วนคุณภาพเสียงนะครับก็เรียกว่ามาพร้อมกับแคปซูลรับเสียงที่มีขนาด 14มิลลิเมตรนะครับที่มีช่วงความถี่ที่แบนทำให้เสียงที่ได้เนี่ยมีความเที่ยงตรง สมดุลทั้งเสียงต่ำและสูงนะครับด้วยความละเอียดบันทึกเสียงที่ 16 บิต 48 กิโลเฮิรตซ์ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานระดับมืออาชีพที่ต้องการคุณภาพเสียงที่สูง และถูกต้องสำหรับการใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยครับ ส่วนเรื่องราคานะครับต้องบอกว่าเจ้าตัว Razer Seiren Mini ตัวนี้นะครับราคาน่ารักมากๆนะครับมาในราคาเพียงแค่ 1,390 บาทเท่านั้น ต่อมาเป็นตัวที่ 4 นะครับเป็นเจ้าตัวไมโครโฟน HyperX SoloCast มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สี สีขาวแล้วก็สีดำนะครับมาพร้อมกับโครงสร้างภายนอกที่เป็นพลาสติกทนทานต่อการใช้งานแล้วก็แรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลย และมีน้ำหนักที่เบามากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้ไมโครโฟนทำงานแบบเรียบง่ายทำให้เหมาะสำหรับสตรีมเมอร์ที่ชื่นชอบการทำงานคนเดียวนะครับโดยคุณภาพเสียงไมค์เนี่ยเรียกว่าไม่แพ้ QuadCast ที่เป็นตัวท็อปของเจ้าตัว HyperX ตัวนี้เลย ส่วนการเชื่อมต่อของตัว SoloCast ตัวนี้นะครับมีพอร์ตเชื่อมต่อเพียงแค่ช่องเดียวก็คือ USB เท่านั้นทำให้เราสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายสำหรับการใช้งานบนคอมพิวเตอร์หรือว่าแล็ปท็อปต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากเลยครับ ก็จะเป็นไมโครโฟนที่รับเสียงแบบ cardioid นะครับความชัดเจนที่ฟังแล้วไม่แตกนะครับทำให้การสื่อสารเนี่ยมีความคมชัดชัดเจนสำหรับการใช้งานราคาดีกันเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่ 1,690 บาท เรามาถึงไมโครโฟนตัวที่ 5 กันแล้ว Boya BY-PM 500 เหมาะกับการใช้งานทั้ง 2 ระบบปฏิบัติการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Windows แล้วก็ Mac OS สามารถรองรับรูปแบบการรับเสียงแบบ cardioid แล้วก็ Omnidirectional ได้นะที่สำคัญเนี่ยสามารถเพิ่มลดเสียงจากทางด้านหน้า และก็ด้านหลังของตัวไมโครโฟนได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปปรับตั้งค่าในซอฟต์แวร์ครับและยังสามารถเลือกรับทิศทางของเสียงขณะที่พูดโต้ตอบกันได้นะครับโดยที่เขาให้เจ้าตัว Omnidirectional Pattern มาเป็นการรับเสียงรอบทิศทาง 360 องศาเลย ส่วนการเชื่อมต่อของเจ้าตัว BY-PM 500 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อด้วย USB Type C ที่ยาวถึง 2 เมตรเลย ก็เรียกว่าตอบโจทย์สำหรับการใช้งานต่างๆ ความละเอียดของการบันทึกเสียงเนี่ยให้มาถึง 24 บิต 48 กิโลเฮิรตซ์เลยนะครับตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับแล้วก็มีปุ่มปรับเสียงและ mute เสียงบนตัวไมค์ส่วนราคาของเจ้าตัว Boya BY-PM 500 ตัวนี้นะครับอยู่ในราคาที่ 2,490 บาท ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ 5 ไมค์ที่เรามาแนะนำกันในวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบไมค์ตัวไหนบ้าง อยากให้มาคอมเมนต์พูดคุยให้ล่างได้เลยนะครับหรือว่าใครมีไมค์ที่ราคาน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับก็อยากให้มาคอมเมนต์แชร์กันได้เลยส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าบ๊ายบายครับ